เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์ส
ตู้มายัง โอเค ตู้มาแล้ว เขาเปิดยัง เปิดยัง
มันไม่มีมันไม่มีนั่นมันเป็นแบบเปิดเป็นผ้าใบ
อ๋อ โอเค เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อจะได้แบบเดี๋ยวไปไลฟ์ตู้ต่อเลยให้มันจบนะคะ ลูกค้า อ่ะ อันนี้โกดห้าศูนย์หก ขออนุญาตเลย เปิดงานได้เลยจ้า กางเกงยีนหญิงคลาสสีลูกค้า
อืม
กางเกงต้องบอกว่าเป็นพวกยีนสี มีลูกค้าถามหาอยู่นะ งานยีนสีหญิงนะ วันนี้เอาป้ายโกดมาเปิดให้ แล้วลูกค้าตัวนี้มีกี่กระสอบ
เปิดมาก็เจอ
มีน้อยนะ อ่า
ป้ายเลยจ้า
ตัวอุ้ยทรงสวยด้วย ลูกค้าแล้วให้ดูนะคะ ดูให้ลูกค้าดูเลยเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ขอโชว์ทรงอีกรอบตัวนี้ทรงสวยมากเลย สีใช่ลูกค้าตัวเนี้ยฉันหายออกไปจากกล้อง ฉันกลับเข้ามานะคะ
ที่สุดในโลก
ลูกค้าเนี่ยสวยมากทรงสวยเลยนะคะ ตัวนี้ใครอยากได้งานยีนสีหญิงอยู่ตัวนี้จัดโปรโมชั่นอีกแล้วนะคะเฮ้ยใช่เหรอ
เฮ้ยหอมอ่ะ
ฉันฉันเห็นราคาโปรแล้วฉันร้องเฮ้ยแหละตกใจร้องแบบในไลฟ์อ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เราพูดนี้
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พูดแล้วเราทำดิ
เฮ้ย
จัดโปรโมชั่น
เฮ้ย
ราคาสองพันห้าร้อยบาทค่ะ
อ๋อ
ซื้อดิอ่ะโอเค ตัวนี้ลูกค้าจัดโปรโมชั่น สองพันห้าร้อย บาทอยู่นะ กระสอบรีวิวจัดส่งให้ฟรีเหมือนเดิมเดี๋ยวให้ลูกค้าดูงาน
โอ้โห
ลูกค้าดูงานก่อน
วันนี้มีแต่โปรแบบคุ้มๆอ่ะ
เก้าสิบกิโล งาน เก้าสิบกิโลคุ้ม คุ้มจริงลูกค้า ตัวนี้เหลือแค่ประมาณ เจ็ดกระสอบสุดท้าย
อ่า
เจ็ดกระสอบสุดท้ายราคาโคตรดีลูกค้าค่ะ ดูงานก่อนได้เป็นงานยีนสีก็จริงนะ
ราคาดีผ้าดีผ้าสะอาด
ใช่ เป็นยีนสีหญิงก็จริง อุ้ยทรงสวยอีกแล้ว
ค่ะ
ฉันชอบมากเลยอะคือแบบว่างานเขาส่วนใหญ่อะลูกค้าลุ้นแบบว่าทรงสวยๆได้เลยนะ มีงานพวกแบบว่าทั้งกระดุมทั้งแบบว่าซิปอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็คือแบบว่าส่วนใหญ่ก็มีให้ลุ้นงานเอวสูงด้วยนะคะ ในกระสอบนี้ลูกค้าสามารถเปิดลุ้นได้เลยเนี่ยงานตีแถบแบบนี้ สวยๆเลยลูกค้าค่ะ ราคาดีมาก เก้าสิบกิโลมีแค่เจ็ดกระสอบสุดท้ายนะ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
แล้วเอวเขาแบบว่าคละไซส์เลยนะพี่พิงค์
ใช่ อุ้ยอันนี้สวยอีกแล้วนะคะ ลูกค้าคะกระสอบรีวิวจะส่งให้ฟรีไปอีกค่ะ
โอ้โห
รหัส ซี เอฟ เป็นกอไก่ห้าหกมาเลยลูกค้าค่ะ
กอไก่ห้าหก
กอไก่ห้าหกนะคะใครจะรับรีวิวส่งฟรีนะคะกอไก่ห้าหกมาเลยราคาแค่เพียง สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะมีเจ็ดกระสอบสุดท้ายเจ็ดกระสอบเนี่ยลูกรีวิวแล้วหนึ่งลูกใหม่ว่างอีกหกนะคะ
ว้าย
เนี่ยสวยๆเลยลูกค้าค่ะงานทรงสวยงานญี่ปุ่นนะคะมีป้ายมีอะไรออกให้ลุ้นแน่นอนลูกค้าไปเปิดดูได้เองเลยนะคะเนี่ยโอ้โหไซส์มีไซส์ใหญ่ติดไปด้วยลูกค้าไซส์ใหญ่ก็มีติดไปนะคะจำนวนน่ะหนูตีให้อยู่ประมาณสองร้อยบวกลบนะคะอาจจะหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยแต่ว่าตีให้ประมาณนั้นส่วนใหญ่อะ ถามว่าตัวเนี้ยเป็นงานยีนสีหญิงก็จริงลูกค้าแต่มันจะไม่ค่อยได้ออกแบบว่าพวกแบบแดงสีแสดสีแป๊ดๆอะไรขนาดนั้นนะลูกค้าค่ะส่วนใหญ่มันก็คือมันจะเป็นพวกยีนสีบูยีนยีนดำยีนขาวสีครีมหรือถ้าสีเขียวเขาก็จะเป็นแบบสีเขียวประมาณเนี้ยตุ่นๆใช่ขี้ม้าประมาณนั้นนะคะลูกค้าขา
นี่ทรงสวยมากเลย
เนี่ย เออแล้วมีงานแต่งกระเป๋าด้วยเห็นไหมเนี่ยสวยๆแบบนี้ลูกค้าราคาดีมาก สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นหนูตกใจราคาเพราะอะไรเพราะน้องเป็นงานก้อนใหญ่
เฮ้ย
จะไม่ใช่งานก้อนเล็กเลยลูกค้าขา
ไม่เล่น
อะไรเอ่ยเออ
รอโว อือหือ
ให้ดูไปเลยนะคะนี่สีขาว ป้ายอีกแล้วแล้วงานสะอาดด้วยนะคะเออป้ายลุมให้ดูเลยลูกค้างานญี่ปุ่นที่ตกใจราคาเพราะเป็นงานญี่ปุ่นและเป็นกระสอบใหญ่ลูกค้าขาน้องจัดโปรแค่ สองพันห้าร้อย หนูบอกเลยว่าตัวนี้คุ้มแน่นอนนะคะพี่ขาเอาไปเฉลี่ยขายแบบว่าใช่คืออ่าถ้าเฉลี่ยสองร้อยตัวก็ตกประมาณแบบว่าตัวแค่ไม่กี่บาทเองลูกค้านะ
มีป้ายให้ลุ้น
สองพันห้าร้อย อยู่แค่สิบสองบาท
โอ้โห
ต้นทุนตัวละสิบสองบาท
เราไปขายแบบว่าแปดเก้าได้เลย
มีงานแบบเอวยืดด้วยนะ ใช่แปดเก้าได้นะคะต้นทุนถูกลูกค้าสิบกว่าบาทเท่านั้น
เอาจริงพี่แม่แค่แบบรีดแล้วตีป้ายอ่ะ
ดูเอาดูเอาแบบนี้
ใช่
นะคะถ้าตีป้ายก็แบบเพิ่มอีกแค่ไม่กี่บาท
ใช่
เนาะแล้วคือได้งานแบบว่าโอเคเลยลูกค้าค่ะตัวนี้นะลูกรีวิวใครอยากได้นะส่งฟรีจัดไปเลยลูกค้าจ่ายแค่ สองพันห้าร้อย บาทไม่ต้องจ่ายเพิ่มแล้วจบเลย สองพันห้าร้อย ราคาดีมากนะคะราคาน้องปักหมุดไว้ให้หน้าไลฟ์แล้วนะตัวนี้จะเป็นป้ายโกดนะคะลูกค้าค่ะ ห้าศูนย์หก เอ นะยีนสีหญิง สองพันห้าร้อย ถูกมาก ถูกเวอร์นะคะหรือใครอยากได้ลูกใหม่นะลูกค้าค่ะกระสอบใหม่รหัสอะไรจ๊ะ กอไก่ห้าสิบเจ็ดนะคะลูกค้าค่ะใครอยากได้ลูกใหม่ก็ไป
ก็
เอฟ ลูกใหม่ได้กอไก่ห้าสิบเจ็ดแต่ถ้าลูกรีวิวหนูจะส่งให้ฟรีไปด้วยนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่
เนี่ยให้ดูงานเลยทรงสวยๆอย่างนั้นเลยลูกค้าค่ะอุ๊ยผ้าดีแล้วงานสะอาดมีติดเป็นแบบว่าสไตล์แบบผ้าเอวยืดอย่างนี้ด้วยนะ
แบรนด์เยอะ
เนี่ยเอวยืดแบบนี้มีติดไปด้วยลูกค้าดูได้
โห งานทำราคาได้เยอะเลย
เฮ้ยมันขายได้หลายกลุ่มนะ
เออ
ลูกค้ามันได้ทั้งแบบว่างานเรางานแบบแฟชั่นได้แล้วก็เรียกได้ว่างานกลุ่มทำงานก็มีนะคะ
อืม นี่แล้วดูสีแบบนี้
แล้วสามารถแบบว่าอัพราคาได้ถึงร้อยกว่าเลยนะ
ใช่บางคนก็คือแบบว่าร้อยทั้งร้านอยู่แล้วเป็น
ใช่
โอ้โห
งานแบบนี้ขายง่ายขายไว
ราคาเท่าไหร่นะแม่โป
โอ้โหสองพันห้าต้นทุนแค่สิบสอง
สองพันห้าสองพันห้า
สิบสามบาท
สองพันห้าขายตัวละร้อยก็กำไรเหลือๆแล้วค่ะ
ใช่เหลือมากแม่ขายไม่กี่ตัวก็คือได้ทุนคืนแล้วที่เหลือก็คือกำไรนะคะตัวนี้แล้วคือเป็นงานที่แบบว่าที่ดูอะ
ใช่ค่ะพี่ แล้ว
ตำหนิน้อย
ใช่แล้วพี่ไม่ต้องไปซักเลยนะ
ใช่ตัวนี้งานใหม่งานผ้าใหม่มาเลยลูกค้าไม่ต้องซักหรือถ้าใครแบบว่างานมันอัดก้อนมันอาจจะยับไม่เห็นทรงลูกค้ารีดไอน้ำก็ได้นะ
ใช่จ้ะ
สามารถรีดไอน้ำได้เลยเนี่ยเห็นไหมงานผ้าใหม่ผ้าสะอาดเลยบอกเลยว่าตัวเนี้ยตำหนิน้อยเพราะว่าเนี่ยเปิดดูมาครึ่งกระสอบแล้วหนูยังไม่ค่อยเจอเรื่องของงานเก่าอะไรอย่างนี้เลยนะลูกค้า
แล้วกระดุมเขาไม่มีหลุดเลยนะแม่
ใช่สภาพดีเนี่ยดูเลยลูกค้าให้ดูงานเลยนะคะงานโอเคมากในราคา
ว้าว
สองพันห้าร้อย บาท ย้ำราคาให้เลยเห็นไหม
เห็นไหมอันเมื่อกี้
งานสวย ลูกค้าดูได้ผ้าใหม่ ใช่ผ้าใหม่ฉ่ำมากลูกค้าขาเนี่ยงานป้ายมาอีกแล้วนะคะ งานป้ายมาอีกแล้วลูกค้าดูแดงๆก็น่าจะรู้แล้วเนาะ เห็นแถบแดงๆตรงนั้น โอ้โหแน่นด้วย
หัวแทบเกือบทุกตัว
อุ้ยอันนี้แบบว่าเป็นงานปักมาด้วย งานปักสวย
อะไรนะ เริ่มเดิน
ลูกค้านะคะ สองพันห้าร้อย ลูกค้าใครเล่นอยู่นะหนูแนะนำเลยเอาไปเลยพี่ไม่ผิดหวังแน่นอนตัวนี้นะกระสอบรีวิวก็ยังว่างขึ้นราวด้านหลังก็สวย ขึ้นราวแล้วสวยเหมือนกันนะคะ
นี่
เนี่ยแม่เอา skinny ไปแล้วแล้วแม่ก็มาเอาตัวเนี้ยไปขายคู่กันได้
มันแน่นมากเลยอะ ขายคู่กันได้ใช่บอกเลยลูกค้าขา skinny อ่ะบางคนก็ไปขายได้แบบว่า
อุ้ย
ร้อยห้า
ใช
นะคะลูกค้าค่ะ
่
แบบนี้โคตรเท่
อะไร เท่หรอเป็นงานแบบแฟชั่นหรอ
เท่แบบนี้เท่ แบบนี้วินเทจเท่
อ่ะไหนมาดู นี่
นี่ข้างหน้านะ
เป็นงานแบบว่าเอ้ยเก๋
นี
เอ่ อเป็นงานแต่งลายแต่งอะไรแบบนี้มาด้วยเนี่ยสีครีมแบบนี้ก็มีลูกค้าขาเนี่ยลูกค้าดูได้ผ้าใหม่เห็นไหมผ้าไม่เก่าเลยราคาที่เราเอามาเซลล์ลูกค้าจะโปรโมชั่นให้อ่ะไม่ได้แปลว่างานมันแบบว่าไม่ดีงานมันเก่างานมันเละมันคืองานปกติแค่ว่าเราหาโปรมาให้ลูกค้าเฉยๆนะคะลูกค้าขาหาโปรมาให้เรื่อยๆเลยเพราะว่าอะไรตอนเนี้ยถามว่าต้องการใช้พื้นที่ทำอะไรตุนงานหนาวแม่งานหนาวหนูต้องการตุนกันหนักมากช่วงนี้คือตุนได้ทุกป้ายเลย
ผ้าเนตมาอีกแล้ว อืม
ไม่ใช่แค่ลูกค้าตุนนะโกดังก็ตุนเพราะว่ากลัวลูกค้ามาแล้วแบบว่าของไม่พอขายนะคะเพราะว่าหนาวอ่ะถ้าหนาวปุ๊บนะเขามาทีเขาไม่บางคนไม่ได้มาแค่สิบยี่สิบลูกนะแม่บางคนเขาตัดสต็อกกันเลย
แบบสามสิบ
ใช่ตัดสต็อกก็มีล่าสุดนี่ก็โดนตัดไปอีกเจ็ดสิบลูก
เหมือน โอ้โห
นะคะ
ล็อตก่อนก็คือแบบว่าร้อยลูก
มี ใช่ร้อยลูกเจ็ดสิบลูกนะคะลูกค้าขาบอกเลยว่าออกกันแบบว่ากระหน่ำมากสำหรับงานหนาวนะอุ๊ยอันนี้นี่งานป้ายมาอีกแล้วลูกค้าขา สองพันห้าร้อย บาทนะ ตัวนี้คละไซส์ไปเลยคละไซส์คละทรงลูกค้าขางานรวมยีนสีหญิง ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางยีนสีดำนะคะ
สีสุภาพ
ดำสุภาพครีม ไม่ค่อยได้ออกสีแป่นๆเท่าไหร่สีแป่นๆมีออกน้อยนะคะ ไม่แป่นด้วยเอาจริงๆเนี่ยยีนสีเขียวก็จะเขียวประมาณนี้ลูกค้า คือเป็นโทนที่แบบว่าไปต่อได้
เออ ใช่
นะคะ ไม่ได้ว่าใส่ยากเลย ขายง่ายแน่นอนตัวนี้นะ ต้นทุนถูกราคาแค่แบบตัวหนึ่งสิบหน่อยๆนะคะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปโชว์ในราวต่อเลย มาดูในราวต่อลูกค้าเดี๋ยวรอบบ่าย ประมาณช่วงบ่ายสามเนาะเดี๋ยวหนูมาเปิดกระสอบต่อให้นะ เดี๋ยวหนูเบิกเบิกงานเพิ่มก่อนอ่ะดูเห็นไหมสียีนดำแล้วดูอันนี้ดิโคตรแฟชั่นเลยทรงสวยมากนะคะ ลูกค้าขางานทรงแฟชั่นได้นะ ใส่ขายได้ทั้งกลุ่มทำงานกลุ่มวัยรุ่น กลุ่มแฟชั่นได้เลยตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาท งานสวยงานสะอาดไซส์ก็คือจะคะปนกันไปทรงคะปนกันไปเลยนะคะ ลูกค้าขาจำนวนประมาณ สองร้อย บวกลบตัวนะ ใครจะรับรีวิวกอไก่ ห้าสิบหก ส่งฟรีไปเลยลูกค้า เนี่ยฉันชอบทรงนี้มากเลย
คุ้มมาก
กอไก่ ห้าสิบหก ส่งฟรี ส่วนใครจะเอาลูกใหม่กอไก่ ห้าสิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าขาโปรโมชั่นเดือนนี้เดือนเดียวน้องว่างอยู่แค่ เจ็ด กระสอบนะ ลูกค้าขาเจ็ดกระสอบสุดท้ายราคา สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าขาแล้วก็เดี๋ยวรอติดตาม รอเดี๋ยวหนูจะไปไลฟ์ให้ดูตู้โกดอีกทีหนึ่งนะคะ ตู้โกดจะมาลงแล้ว แล้วก็เปิดจองวันจันทร์นะคะ ลูกค้าค่ะใครรอรายการไหนนะ เตรียมเงินไว้ให้พร้อม เตรียมเน็ตให้พร้อมนะคะ ลูกค้าค่ะอ่ะ
เดี๋ยวเย็นนี้มีลงพรีวิวด้วย
ใช่ พรีวิวรอติดตามได้เลยนะคะ หน้าเพจคือรันให้เรื่อยๆนะคะ ลูกค้าค่ะเดี๋ยวช่วงเช้าขออนุญาตไปเคลียร์กันก่อนเคลียร์งานแล้วก็ไปเบิกงานเพิ่มกันก่อนแล้วมาเจอกันประมาณบ่ายสามนะคะ ลูกค้าค่ะเดี๋ยววันนี้ไปก่อนค่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ